สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับผมหลังเลิกการเลิกงานครับผม กับพาพี่พาน้องมาต่อนกเขาแล้วครับผม ก็ช่วงนี้เขาสู้ฤดูหนาวแล้วนะครับพี่น้องกะ กสิตะเว้นกสิตกดินเร็วเนี่ยครับผมเวลากสิจำกัดลงอีกครับผมพี่น้องจากต่อหญ้ากับหญ้าเข้าไปอีกครับผม เวลาหน่อยครับพี่น้องออกไกลบ้านก็บ่ได้เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเอาเจ้าอ่า น้ำโชคครับออกมา มาตามเก็บตัวไม้ครับลองเบิ่งสิเป็นยังไง คือบ่ นี่ครับสภาพไม้กับสิว่าสิใส่ทางด้านนี้นะครับผมใกล้ติดหนทางครับผมพี่น้อง นี่ครับหนทาง ลัดปลาลัดโคกกัน ไปใส่กันใกล้ๆนะครับนี่ต้นมะขามใกล้ๆลองเบิ่ง มีมดแดงบ่ เอาลุยครับผม เจ้าน้ำโชคสิอยู่ ต่ำๆลงมาด้านล่างของจอแล้วครับพี่น้อง เรียกขึ้นอยู่สามสี่ขวบของยานี่ น่าจะเห็นนกป่าครับผม มีแต่เสียงเจ้าน้ำโชคตัวเดียวเลยครับพี่น้องเรียกเล็งๆคือนกป่าอยู่ไกลๆนี่แต่ว่าไม่มีเสียงนกป่านะครับ นกป่าเงียบเลย นกป่าเข้ามาใกล้แล้วนะครับพี่น้อง ห่างอยู่ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับผมทางด้านซ้าย ตัวยังบ่รวมต้นอยู่ เจ้านำโชคกำลังปล่อยคารมครับผมดึงนกป่าพี่น้อง พี่น้องเขามารวมบ่ มาแล้วมาแล้วรวมแล้วพี่น้อง คือว่ารวมแล้วครับผม โอ้ย ออกมาทางด้านขวาพี่เป็นบ่รวมครับพี่น้องเจอมาทางด้านขวาพี่ อึ๊บเขาแล้ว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  เขาแล้วพี่น้อง อยู่เทิงพะเนียดขึ้นไปเด้อครับเด้อ นกปลายเทิงปลายนะครับเด้อตัวนี้ คู่ใส่กันยังไงนะครับ ต่างตัวต่างคู่ อึบอึบอึบเฮ้ย อุ้ย ยังครับยังยังหนาซ่านครับพี่น้องหนาซ่าน หนาซ่านหนาซ่าน อึบ อึบ อุ้ยอุ้ย อุ้ย นำโซ่คู่แล้วครับผม โดดพระโดด โดดพระโดดพี่น้อง อึบอุ้ย อุ้ยหนาซ่านของแท้ได้ป่านนี้ หนาอีดีหรอครับผม โดด โดดโอ้คือบ่ทัน คือบ่ทัน คือบ่ทัน คือบ่ทันพี่น้อง อุ้ยอย่าควันบ่ ก้าวเดียว อุ้ย หัวใจเต้นตุบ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 เลย โดด โดด เอ้าว่ามันเหยียบควันพระเนียดบ่แม่นติ มันเหยียบควันพระเนียดบ่แม่นติ ไต่ไปไต่มาอยู่นะ อุ้ย โอ้ยโอ้ย เอาว่ามันเหยียบควันพระเนียดครับพี่น้อง มอไซค์ก็มาบ่เนี่ยเอา เกิดยังขึ้น เกิดยังขึ้น วันนี้ลั่นก่อนบ่เรื่องไร ลักลั่นแล้วติ เอา โอ้ยงงดิ โอ้ยตื่นเต้นพี่น้อง คือโพดแท้ โอ้ว่ามันไตอยู่คอนพะเนียดบ่แม่นติ อืม เอา โอ้ย งงเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย คือได โอ้ยก็ว่ามันยืนอยู่คอนพะเนียดคักคัก คือบ่ลั่น คือไดคือลั่นแล้ว อุ้ย โอ้ยเกิดหยังขึ้นพี่น้อง โอ้ย ว่ามันไตอยู่คอนพะเนียดเหรอครับตอนนี้พี่น้อง โอ้ยมันพะเนียดผมหลักลันแล้วบ่เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสิเสียดายคักแท้พี่น้อง อ่ะ โอ้ยหน้าโอ้ยหลังอยู่ในว่ามันอยู่คอนพะเนียดอะครับ นั่น โอ้ยของแท้เลยอยู่คอนพะเนียดคักคักพี่น้อง อุ้ย เป็นจังซั่น ไม่ใช่ว่าลั่น นั่น เต้นออกแล้วครับเต้นออกแล้ว นั่น ออกแล้ว โอ้ยมันเสียหายแท้ เกิดเรื่องขึ้น เอา ขั้นลงมาอีกครึ่งนึงกับขั้นบอลลันก็แสดงว่า พระเนียดลักลั่นแล้วล่ะครับผม โอ้ยมันเป็นตะเหยียบทิมแท้ เนี่ยนะ ปึ๊บมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว นั่น เอา ของแท้ครับป่านนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จเจ้านำโชคจะได้ครับผม โอ้ย ผมเห็นยันพเนียดลันก่อนอยู่สรุปแล้วว่าลันครับพี่น้องเพิ่งเหยียบครับผมเรียบร้อย โอ้ยดีใจดีใจ อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว นกตัวนี้ผมตามอยู่สองสามอาทิตย์แล้วนะครับพี่น้อง โอ้ยสมหวังแล้วครับผม ไปพาไปร่วมกันครับผม พุ่นแล้วครับพุ่นพุ่นต้นมะขามต้นนั้นพุ่นแล้วครับพี่น้อง พุ่นแล้วครับผม ไปพาไปร่วมกันครับผมบัดนี้ โอ้ย คักคักสุดใจแล้วครับบัดนี้ <coughs> ไปเดี๋ยวผมพาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเอาเลยครับผมพี่น้องตามทางกันละเข้าไปเลย เอานี่ครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นพี่น้อง โอ้โหเดี๋ยวลืมบอกถุงเขียวครับผมตื่นเต้นแห้งไร ถุงเขียวก่อนถุงเขียวก่อน เอาอยู่ใส่ระบาดนี่ โอ้ยบ่ได้เอามา ตาย ถุงเขียวก็บ่ได้เอามาบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลืมเอามาครับผมเฝ้าแห้งพี่น้อง คำเร็วครับช่วงนี้ นั่น ว้ายเรียบร้อยอีหลีบาทนี่ ตอนแรกโบแมนครับผมใต้หนาใต้หลังหันโบแมน พุ่น เดี๋ยวผมเอาลงมาแล้วก็ห่อผ้ากลับบ้านเลยครับผมพี่น้องสิบ่ปลดละ สิปลดอยู่บ้านอยู่ซองพุ่นละ มันสิรุดเอาเดี๋ยวผมเอาลงมาเบิ่งกันครับผม เอามาแล้วบาทนี่ โอ้ย สมหวังแล้วครับผมพี่น้อง แต่มันตามเพิ่นคักตามเพิ่นเนี่ยนกป่าตัวนี้ อ๋อ อะไรล่ะ นำโศกจัดให้แล้วครับผม แต้มที่สองของเพิ่นละ ตั้งแต่ย้ายค่าย โอ้หมดแดง หมดแดงลายหมดแดงลายพี่น้อง หมดแดงลายหมดแดงนะ โอ้ยจะดิ้นจะดิ้นลูกจะดิ้น นี่ครับผม มาแล้วครับพี่น้อง ตัวไม้แล้วครับนี่ ตั้งใจเอาเจ้าน้ำโศกมาเก็บเอาเพิ่นคักเลยครับมือนี่ ตัวไม้ อืม เป็นนกมีคารมครับผม มีขัดมีหนุนแหละนกตัวนี้ โอ้มดแดง มดแดงมดแดงพี่น้องมดแดงไร ใส่ยัดมดแดงเลยครับผมตั้งใจว่าสิใส่บดนนะครับผมหูอยู่ว่ามีมดแดงพี่น้อง เอาเจ้าน้ำโศกขึ้นใส่เลย นี่ครับผมตามเอา มาตามอยู่หลายมือแล้วครับผมหลายเทื่อแล้วก็เอาตัว เอ่อนกตอมาอยู่นี่สองตัวสามตัวแล้วครับผมแล้วก็นกแอบมาสองตัว บ่ได้ครับผมพี่น้อง ครั้งนี้เอาเจ้าน้ำโศกมาลองเก็บเบิ่งครับผมตั้งใจเอามาเก็บนกเฉลยตัวนี้เลยครับผมเรียบร้อยเลยพี่น้องเอา เดี๋ยวผมมาเบิ่งไล่น้ำกันแป๊บนึง ก็สิบ่ได้ออกจากพะเนียดนะครับแล้วสิออกไปท่านี่แหละครับผมฮอดบ้านฮอดหยังพุ่นละ เดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปเดี๋ยวก็สิให้เบิ่งไล่เบิ่งหยังด้วยครับผมพี่น้องปล่อยใส่กรงใส่หยังแล้วพุ่นละ นี่ครับผม ไล่เพิ่นน่ะสมกับการรอคอยอีหลีนกตัวนี้ ก็เว้าถึงกับตามมาสองสามปีแล้วล่ะครับผมแต่ว่าปีนี้เพิ่งมาตามอยู่ประมาณสามสี่เทื่อครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่เอาเดี๋ยวผมไปปลดอยู่บ้านแล้วครับคุณถ่ายคลิปผมสิถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่งนะครับเด้อนกเฉลยตัวนี้เป็นยังไงงามบ่งามครับผมพี่น้องสีบรรยายฟัง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ